มาอีกแล้วครับเคสเมาแล้วขับนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มยี่สิบนะครับเหตุเกิดที่ กลางดงนะครับกิโลเมตรที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ขาเข้ากรุงเทพนะครับเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับ มีรถอาสานะครับก็คือเป็นรถกู้ภัยนี่แหละนะครับจอดช่วยเหลือคนอยู่บนถนนนะครับแล้วก็มี รถเทรลเลอร์นะครับมารู้ทีหลังว่าเมามาก็คือจอดกินข้าวแล้วก็กินกินเหล้ามานะครับเมามาก็คงจะเบรกไม่อยู่หรือว่าอะไรประมาณนี้ครับชนกวาดไปเลยทั้งถนน สิบหก คันนะครับ มีผู้บาดเจ็บ หก คนแล้วก็มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง คนนะครับคนที่เสียชีวิตคือเจ้าหน้าที่อาสาที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเหตุการณ์นี้จริงๆมันไม่น่าเกิดนะครับเพราะว่าเมาแล้วขับนี่ควรที่จะไม่ขับรถนะครับแต่ก็เกิดขึ้นจนได้นะครับตามกฎหมายนะครับถ้ามีปริมาณแอลกอฮอล์สำหรับคนที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับถือใบอนุญาตใบขับขี่ห้าปีนะครับถ้าเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายสำหรับคนที่ถือใบขับขี่ชั่วคราวหรือคนที่ อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีถ้ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยเกินกว่า ยี่สิบ มิลลิกรัมอันนี้ก็ถือว่าเมาแล้วขับผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับ ผมมีรูปภาพให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปของ อ่าเป็นรถเป็นรถอาสานะครับแล้วก็รถที่ได้รับความเสียหายนะครับก็มีทั้ง รถตู้ รถกระบะนะครับ อันนี้เป็นรถเทรลเลอร์นะครับที่ที่ก่อเหตุนะครับ จะเห็นว่ามีรอยเบรกยาวเลยนะครับแล้วก็รถ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ในถนนนะครับเหตุการณ์นี้นะครับทำให้รถติด กว่าสองชั่วโมงนะครับประมาณนี่น่าจะสิบกิโลที่ผมดูนะครับ สำหรับใครที่เดินทางเมื่อคืนนี้ก็คงจะรู้ว่ารถติดมากเลยนะครับก็เป็นรูปภาพคร่าวๆนะครับทีนี้กับคำถามที่ว่าถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ประกันประกันของรถเทรลเลอร์ถ้ามีนะครับจะคุ้มครองไหมนะครับคำตอบคือไม่คุ้มครอง ผู้ก่อเหตุนะครับแต่ว่าจะคุ้มครองคู่กรณีก็คือรถที่โดนชนทั้งสิบหกคันนะครับเหตุการณ์เนี้ยผมว่าโอ้โหชดใช้นี่หลายล้านนะครับทีนี้ว่าถ้าประกันซ่อมรถคู่กรณีชดเชยอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยประกันก็จะไปเรียกเก็บกับผู้ก่อเหตุอีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งมันมีเขาเรียกว่าข้อยกเว้นระบุไว้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเอาขึ้นให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราทำประกันเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นข้อยกเว้นนะครับข้อยกเว้นว่า เนี่ยตรงนี้ว่ามีว่าหน้านี้เลยมันจะบอกว่า ยกเว้นในกรณีที่กฎหมายประกันไม่คุ้มครองที่คน ที่ทำประกันทำผิดกฎหมายนะครับเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยว่าประกันจะไปเรียกเก็บเงินนะครับเมื่อได้รับจดหมายภายในเจ็ดวันก็ต้องชดใช้นะครับซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่เมาแล้วขับไม่ควรขับรถนะครับเพราะจะทำเขาเรียกว่า มีความเสี่ยงกับเพื่อนๆบนท้องถนนนะครับ ควรที่จะไม่ขับเด็ดขาดนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเพจนะครับ กดถูกใจและแชร์ให้ด้วยนะครับ ทุกช่องทางครับ ขอบคุณครับ